โสฬสปัญหา ธรรมบรรยายของสมเด็จพระญาณสังวรเจริญสุวัฑฒโน ครั้งที่ 8 เมตตคูมาณพปัญหาตอนที่ 2 ปัญหาเกี่ยวกับการข้ามชาติชราและความโศก ทรงแสดงเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2524
บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรมในการปฏิบัติ อบรมจิตในเบื้องต้นก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้นตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีลทำสมาธิในการฟังเพื่อให้ได้ปัญญาในธรรมจะแสดงนำด้วยโทต ด้วยเวตคูมานวปัญหาคือปัญหาของเมตตคูมานพสืบต่อไปเมื่อเมตตคูมานพ ได้กราบทูลถาม พระบรมศาสดาว่าทุกข์ทั้งหลายซึ่งมีรูปลักษณะหรือรูปแบบต่างๆกันมิใช่อย่างเดียวเกิดแต่อะไรพระบรมศาสดา ตรัสตอบว่าเกิดแต่อุปธิมีอุปธิ เป็นแดนเกิดและ ได้ตรัสอบรมต่อไปด้วยว่าภูเขาไม่รู้ย่อมทำอุปธิให้เกิดขึ้นจึงต้องถึงทุกข์เนืองๆเพราะฉะนั้น ก็พึงทำความรู้ไม่ ทำอุปธิให้เกิดขึ้นโดยที่ พิจารณา ตามดูตามรู้ ตามเห็นเนืองๆว่า อุปธิ เป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ซึ่งได้ แสดงอธิบายแล้วเมตตคูมานพ ได้กราบทูลถาม ต่อไปว่าได้ กราบทูลถาม ถึงข้ออันใดพระบรมศาสดา ก็ได้ตรัสตอบแสดงข้ออันนั้นแต่ก็จะขอกราบทูลถาม ข้ออื่นต่อไปอีกก็ขอให้พระองค์ ได้โปรดประทานคำตอบผู้มีปัญญาทั้งหลายข้ามห้วงทะเลใหญ่คือชาติชราและ ความโศก พิไรรำพันได้อย่างไรขอพระองค์ ได้โปรดประทานตอบข้อที่ถามนี้ เพราะว่า ธรรมะนี้ พระองค์ ได้ทรงทราบแล้ว อย่างนั้นพระบรมศาสดา ได้ตรัสว่าจัก ทรงแสดงธรรมะตามที่ถามซึ่งเป็นธรรมะอันจะพึงรู้ประจักษ์แจ้งได้ในอัตภาพนี้คือในปัจจุบันนี้ซึ่งรู้แล้ว ก็จักดำเนิน ก็จักมีสติดำเนิน ข้ามเครื่องติดอยู่ในโลก ได้เมตตคูมานพ ก็ได้กราบทูลว่าข้าพระเจ้ามีความอภินันท์ คือยินดีนักซึ่งธรรมะนั้นอันเป็น ธรรมะ สูงสุดที่พระองค์ตรัสว่ารู้แล้ว มีสติดำเนินข้ามเครื่องติดอยู่ในโลกได้ฝ่ายพระบรมศาสดา ก็ได้ตรัส บอก แก้ สืบต่อไปว่าท่านรู้ พร้อมทั่วถึง อย่างใดอย่างหนึ่งคือทุกอย่างหรือแต่ละอย่างทุกอย่างในเบื้องบนคือในอนาคต ในเบื้องต่ำ คือในอดีตในท่ามกลาง เบื้องขวาง ก็คือในปัจจุบันบรรเทาความเพลิดเพลินยินดี และความติดอยู่ในส่วนเหล่านั้นวิญญาณของท่าน ไม่ตั้งอยู่ในภพภิกษุมีธรรมเป็นเครื่องอยู่ อย่างนี้มีสติ ไม่ประมาทคือไม่เลินเล่อเผลอเพลินรู้ ละความยึดถือว่าของเรารู้ ละ ทุกข์ คือชาติชรา และความโศกพิไรรำพันได้ในโลกนี้หรือในอัตภาพนี้ได้ ทีเดียว ดังนี้ตาม คำกราบทูลถามเป็นคำกราบทูลถามถึงว่าผู้มีปัญญา หรือผู้ทรงปัญญาทั้งหลายย่อมข้าม ห้วงทะเลใหญ่ คือชาติชรา และ ความโศกพิไรรำพันได้อย่างไรพระบรมศาสดา ก็ได้ตรัสทีแรกว่า จักได้ทรงแสดง ธรรมะที่จะพึงเห็นประจักษ์ได้ ในอัตภาพนี้คือในปัจจุบันนี้โดยมิต้องพิศวงตามคำบอกเล่าของผู้อื่น ว่าเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้ซึ่งเมื่อรู้แล้วมีสติดำเนิน ข้ามเครื่องติดอยู่ในโลกเสียได้ ดังนี้ตามคำถาม ของเมตตคูมาณพนั้นก็สืบตอบจาก คำถามถึง ข้อที่ทุกข์ ทั้งหลายเกิดแต่อะไรหรือเกิดจากอะไรซึ่งพระองค์ก็ได้ตรัสตอบแล้วว่าเกิดแต่อุปธิคือเครื่องทรงใจและ ก็ได้ตรัสอบรมว่า ผู้ที่เขลาทำอุปธิให้เกิดขึ้น ก็ต้องถึงทุกข์อยู่เนืองๆเพราะฉะนั้นก็ไม่พึงเป็นผู้เขลา คือทำความรู้โดยที่มาพิจารณาให้ตามรู้ตามเห็น ว่า อุปธิ เป็นแดนเกิดแห่งทุกข์ ก็จะ ไม่ทำอุปธิให้บังเกิดขึ้นคำถามต่อมานี้ไม่กล่าวถึงอุปธิ แต่แม้เช่นนั้น กระแสของธรรมะก็เนื่องเป็นอันเดียวกันอันจะพึงกล่าวได้ว่าเมื่อ ยังมีอุปธิคือเครื่องทรงใจเป็นต้นว่าตัณหา ทิฏฐิ กิเลสกรรมอยู่ก็ ย่อมจะต้องตกอยู่ในห้วงของความทุกข์ซึ่งห้วงของความทุกข์นั้นแม้ว่าจะ มีรูปลักษณะ หรือรูปแบบหลายหลาก แตกต่างกันเป็นอันมากแต่ก็ย่อมรวมอยู่ใน ชาติชราเป็นต้นพร้อมทั้งความโศกความพิไรรำพันต่างๆอัน ชาติชรานั้น เป็นสภาวะทุกข์ ทุกข์ตามสภาพเมื่อเกิดก่อเบญจขันธ์นี้ขึ้นมาเป็นชาติคือความเกิดก็ต้องมีชราความแก่พยาธิความป่วยไข้ และมรณะความตายเป็นธรรมดาไม่มีใครที่จะพ้นไปได้และก็จะต้องพบกับปกิณกทุกข์ ทุกเบ็ดเตล็ดต่างๆทางจิตใจเป็นต้นว่า ความโศกความพิไรรำพันซึ่งผู้ที่เกิดมาจึงจะต้องพบ กับความทุกข์ทั้งหลายเหล่านี้จึงเหมือนอย่างว่าต้องตกอยู่ ในห้วงแห่งทะเลหลวงที่เรียกว่าโอคะอันโอคะคือห้วงแห่งทะเลหลวงนั่นก็หมายถึงเป็น โอคะคือห้วงน้ำจากทะเลหลวงที่ไหลมาท่วมทับ บ้านเรือนผู้คนสรรพสัตว์ทั้งหลายให้อยู่ใต้น้ำต้องประสบความวิบัติอันความทุกข์ต่างๆทั้งที่เป็นสภาวะทุกข์ ทั้งที่เป็นปกิณกทุกข์ ก็เช่นเดียวกันย่อมบังเกิดขึ้น ท่วมทับชีวิตอันนี้อันกล่าวได้ว่า ตั้งแต่เกิดคือตั้งแต่ก่อเกิดเบญจขันธ์ เป็นชาติคือความเกิดขึ้นมาก็ ต้องมีชราความแก่ พยาธิความป่วยไข้ต่างๆบังเกิดขึ้นครอบงำ ตลอดมา ไม่มีเว้นว่างจนถึงมรณะคือความตายในที่สุดและนอกจากนี้ ก็ยังมีทุกข์ต่างๆบังเกิดขึ้นท่วมทับเป็นความโศก แห้งใจความพิไรรำพันต่างๆความไม่สบายกายไม่สบายใจต่างๆ ความคับแค้นใจต่างๆเพราะเหตุที่ประจวบกับ สิ่งที่ไม่เป็นที่รักบ้าง ต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักบ้าง ปรารถนาไม่ได้สมหวังบ้างเพราะฉะนั้น จึงเท่ากับว่า เป็นห้วงน้ำที่ ไหลมาท่วมทับ ชีวิตอันนี้ ตั้งแต่เกิดจนถึงแตกดับเพราะฉะนั้นจึงได้ แสดงว่าผู้มีปัญญาทั้งหลาย จะ ข้าม ห้วงน้ำ ใหญ่ คือชาติชรา ความโศกพิไรรำพัน ได้อย่างไรก็ขอให้ทรงอธิบาย เพิ่มเติม จากที่ได้ตรัส แก้ไว้ ในคำถาม และคำตอบแรกนั้นแล้ว ซึ่ง ในคำตอบนั้น ก็ทรงชี้เอาเพียงอุปธิ คือเครื่องเข้าไปทรงใจคราวนี้ เมื่อมีเครื่องเข้าไปทรงใจอย่างนี้ อันเป็นอุปธิอยู่ก็จะต้องตกอยู่ภายใต้ ห่วงของทุกข์ต่างๆแม้ว่า จะเป็นภูมิปัญญา อยากจะพ้นไปเสียก็ยังไม่เห็นทางที่จะพ้นได้ ด้วยปัญญาของตนเองจึงขอให้ตรัสชี้แจง เพราะว่า พระพุทธองค์ ได้ทรงทราบธรรมนี้อย่างนั้นแล้วจึงได้ตรัสว่า จักทรงตรัสบอกธรรมะ ที่มีลักษณะดังกล่าว คือที่จะพึงเห็นได้ประจักษ์ ด้วยตนในปัจจุบันนี้เดี๋ยวนี้ ในอัตภาพนี้โดยที่ไม่ต้อง มีความพิศวงตาม คำบอกเล่าของใครๆว่าเป็นอย่างนี้อย่างนี้ คือจะตรัสบอกให้เห็นได้ด้วยตนเอง เดี๋ยวนี้ ซึ่ง เมื่อ ได้ฟังที่ตรัสบอก รู้มีสติก็จะพึง ปฏิบัติ ดำเนินข้ามเครื่องติดอยู่ในโลกได้ ซึ่ง ในคำที่ตรัสแสดง นำนี้ ได้เพิ่มคำว่า ข้ามเครื่องติดอยู่ในโลกเป็นการ กระชับความให้ใกล้เข้ามา เพราะตามที่ ได้กราบทูลถาม ว่าจะข้ามห้วงน้ำใหญ่ได้อย่างไรซึ่งอาจจะมีความกว้าง จึงตรัสชี้กระชับเข้ามาว่า ก็คือจะต้องข้ามเครื่องติดอยู่ในโลกเครื่องติดอยู่ในโลกนั้น ก็เป็นต้นว่าตัณหา ความดิ้นรนทะยานอยาก อุปาทาน ความยึดถืออันเป็น ชนวนให้ บังเกิดเป็นอุปธิ เครื่องเข้าไปทรงใจ ดังที่ได้ แสดงอธิบายแล้ว เพราะฉะนั้น จึงตรัสชี้ให้ชัดเข้ามาและเจาะจงเข้ามา ถึงเครื่องติดอยู่ ในโลก ซึ่ง กระชับความว่าก็เพราะยังติดอยู่ในโลก มีเครื่องติดอยู่ในโลก อยู่ในจิตหากข้ามเครื่องติดอยู่ในโลกเสียได้ก็จะพ้นทั้งหมด พ้นทั้งอุปธิด้วย พ้นทั้งห้วงทะเลใหญ่ คือชาติชราความโศกพิไรรำพัน ดังกล่าวนั้นด้วย ความสำคัญจึงอยู่ที่ความติดอยู่ในโลกนี้เอง อันไม่สามารถ จะพรากจิตออกได้ก็คือตัณหาอุปาทาน ดังที่ได้แสดงไว้แล้ว ในที่อื่น ครั้น ได้ทรงแสดงนำหลังนี้ และเมตตคูมาณพ ก็ได้กราบทูลแสดง ความชื่นชม ที่จะได้ฟัง พระพุทธดำรัส แสดงชี้แจง จึงได้ตรัสสอน เป็นทางปฏิบัติให้ ทำความรู้พร้อมรู้ทั่วถึงทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เรียกว่าอย่างใดอย่างหนึ่ง ก็คือทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ให้รู้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างในอนาคต ที่ตรัสว่าเบื้องบน ในอดีตที่ตรัสว่าเบื้องต่ำ ในปัจจุบันที่ตรัสว่า ในท่ามกลาง เบื้องขวางบรรเทา ความเพลิดเพลินยินดี ความติดอยู่ ในสิ่งทั้งหลาย ส่วนทั้งหลาย เหล่านั้นมีวิญญาณ คือมีจิตไม่ตั้งอยู่ในภพคือความเป็นนั่นเป็นนี่ อันหมายความว่าละความอยากที่จะเป็นนั่นเป็นนี่ต่างๆเสียแล้วได้ตรัสว่า ภิกษุคือทรงยกภิกษุขึ้นเป็นประธาน และก็หมายถึง ผู้มุ่งปฏิบัติทั้งปวง เพื่อได้รับผลที่จะพ้นทุกข์มีธรรมะเป็นเครื่องอยู่ อย่างนี้ มีสติ ไม่ประมาท คือไม่มัวเมา เลินเล่อเผลอเพลิน ละคือปฏิบัติละความยึดถือ ว่าของเราคือว่าเป็นตัวเราเป็นของเราในทุกๆสิ่งทุกๆส่วนในการทั้งปวงดังกล่าวนั้นรู้ตามความเป็นจริงในทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างเหล่านั้นก็คือรู้ว่าเป็นอนิจจะไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่ต้องเกิดต้องดับ เป็นทุกข์ คือ ดำรงอยู่คงที่ไม่ได้ ต้องแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไป เป็นอนัตตา มิใช่อัตตาตัวตน ไม่ควรที่จะยึดถือ ว่าเป็นเราเป็นของเราเมื่อเป็นดังนี้ ก็จะละทุกข์คือชาติชรา และความโศกความพิไรรำพันต่างๆเสียได้ ดังนี้นี้เป็นการทรง แสดงถึงทางปฏิบัติ เพื่อให้บรรลุ ถึง การที่จะ ปฏิบัติ ไม่ทำอุปธิให้บังเกิดขึ้น ที่จะข้ามห้วงทะเลใหญ่ คือชาติชราความโศกความพิไรรำพัน หรือรวมเข้ามาว่าเครื่องติดอยู่ในโลก เพราะฉะนั้น จึงแสดงถึงทางปฏิบัติ อันผู้ต้องการที่จะพ้นทุกข์ พึงน้อมรับปฏิบัติ และแม้ว่า จะปฏิบัติละทุกข์ทั้งหมดไม่ได้ ก็จะละได้ ตามควรแก่ความปฏิบัติและในการปฏิบัติดังกล่าวนี้ ก็ต้องอาศัย ความที่จะต้องทำสติ พร้อมทั้งปัญญาคือความรู้ นั่นเอง ดังที่ตรัสแสดงไว้ ในสติปัฏฐาน ฉะนั้นต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสวดในสติปัฏฐาน และทำความสงบสืบต่อไป